สวัสดีครับ พบกับ Superbike Podcast กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเจ้า Benelli Leoncino 800 Trail 2022 กันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจจากทาง Benelli ค่ายรถสิงโตยกขาข้างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ยกขาข้างขวดนะครับ มันคือเทรลไบค์สุดเท่ตามแบบฉบับ Modern Classic ของทางค่ายนะครับ ก่อนอื่นเรามาพูดกันถึงเรื่องของดีไซน์กันก่อนนะครับสำหรับเจ้า Leoncino 800 Trail นะครับ ตัวรถจะมีรายละเอียดที่สวยงามในแบบของมินิมอลนะครับ มีความลงตัวตลอดทั้งคันตั้งแต่ไฟหน้า LED พร้อม fairing ทรงสูงด้านบนไฟหน้านะครับ มีบังโคลนหน้าพร้อมสิงโตยกขาเท่ๆอีกหนึ่งตัวนะครับ มาที่ด้านท้ายนะครับก็จะมีท่อไอเสียปลายคู่แบบยกสูง ซึ่งออกแบบสำหรับโมเดลนี้โดยตรงนะครับ จะมาพร้อมกับ plate number และแผ่นกันความร้อนที่ด้านข้าง ให้ภาพลักษณ์ดุดันแบบรถแข่งแรลลี่นะครับ สิ่งที่เด่นมากๆ อีกจุดหนึ่งก็เห็นจะเป็นเรื่องของถังน้ำมันนะครับ ที่มีเส้นสายดูกำยำมาพร้อมกับกาดถังที่บรรจงทำขึ้นมาเป็นพิเศษ สวยงามไม่เหมือนใครนะครับ และยังมีโลโก้ของทางค่ายพร้อมชื่อรุ่นและลายกราฟิกที่ดูสวยงามลงตัวสำหรับหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอสี TFT ที่ให้ภาพลักษณ์สมกับเป็นรถแบบโมเดิร์นผสมผสานกับสไตล์คลาสสิกนะครับ ถัดมาในส่วนของขุมพลังนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 754 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งทางค่ายเคลมมาว่ามีแรงม้า 76.2 แรงม้าที่ 8,500 รอบนะครับ และมีแรงบิดสูงสุดที่ 67 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบ พร้อมระบบ Assist และ Slipper Clutch นะครับ ในส่วนของแชสซีนะครับก็จะออกแบบมาให้พร้อมลุยกับเส้นทางแบบออฟโรดนะครับ จะมีเฟรมแบบเฟรมถักเสริมด้วยเพจโลหะเพิ่มความแข็งแรง ซึ่งทางค่ายการันตีมาว่าจะช่วยให้ขับขี่ควบคุมได้ง่ายและแม่นยำมากขึ้น ในส่วนของระบบการสะเทือนของรถนะครับ ด้านหน้าจะเป็นโช้คหัวกลับจาก Marzocchi นะครับ ขนาด 50 มิลลิเมตรสามารถปรับ preload rebound และ compression damping ได้ ส่วนด้านหลังจะเป็นโช้คเดี่ยววางกลางที่สามารถปรับ preload และ rebound ได้ มาถึงเรื่องของระบบเบรกกันบ้างนะครับ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกคู่ขนาด 320 มิลลิเมตรมีคาลิเปอร์เบรก Brembo แบบ monoblock 4 ลูกสูบนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด 260 มิลลิเมตรและคาลิเปอร์เบรกแบบลูกสูบคู่ ในส่วนของล้อก็จะเป็นล้อหน้าขนาด 19 นิ้ว และล้อหลังขนาด 17 นิ้วนะครับ โดยจะเป็นล้อซี่ลวดแบบ tubeless นะครับ หรือว่าเป็นล้อแบบไม่ใช้ยางในนั่นเองครับ ซึ่งก็จะช่วยให้ลุยได้ประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนักนะครับ โดยรวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นรถเทรลไบค์ที่หล่อหน้าตาดีทีเดียวนะครับ ลุยได้บ้างนิดหน่อยนะครับ น่าจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองที่ชอบการผจญภัยอยู่ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ว่าจะมาจำหน่ายในไทยหรือไม่ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน SuperBike Thailand ได้นะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเรานะครับ รวมถึงเข้าไปติดตามพวกเราผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ หรือว่า Instagram นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ